คันนี้ที่สำคัญไฮไลท์เลยประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ แล้วก็ รถไม่จุกจิกนะ ต้องบอกว่าใช้งานง่าย service ถูกอะไรก็ดีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วคันนี้มากับรถปี 23 ครับ ไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียง 30,000 โล รถมือเดียวด้วยนะครับ
23แสดงว่า warranty เหลือสิ
warranty ยังเหลือถึงปี
ใช่ไหม
26 นะ ต้องบอกว่า warranty ศูนย์เนี่ย3ปียาวๆ standard นะครับ แล้วก็
สบายสบาย
คันนี้มาพร้อมกับสีดำยอดฮิตด้วย คันนี้ต้องบอกว่าสีดำอ่ะไปไวมากนะสำหรับ GLA GLA 200 คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวก่อน facelift แล้วต้องบอกว่าราคาแค่ล้านกลางๆเท่านั้นเลยนะครับ ดูด้านหน้าก่อนเลยหล่อๆแบบนี้เลยครับ กระจังหน้า diamond grille ครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ไฟหน้าตัวท็อปสุดนะตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็น LED High Performance นะครับท็อปสุดแล้ว ล้อแม็กก็เป็นลาย AMG แบบนี้เลย ลาย 5 ก้านลายดาวเว้นนะครับ กระจกมองข้างครับที่สำคัญมากับไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ กระจกมองข้าง กุญแจ keyless 4 บานนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมกับ keyless 4 บานเลย มาดูด้านท้ายก่อนด้านท้ายมาพร้อมกับไฟเลี้ยวกับไฟท้ายแบบ Full LED
ใช่ครับ
Full LED เลย ด้านท้ายนี่เปิดไฟฟ้านะ kick sensor ได้ด้วย โอ้โห ข้างหลังนี่ กว้างมากนะ โอ้โหคนนอนก็ได้นะครับ
วางโซ
แล้วก็ข้างล่างนี่ยังมีที่เก็บ
พับเบาะโชว์หน่อยได้ไหมคะ
ของลับด้วย พับเบาะโชว์ได้ไหมได้ครับ เดี๋ยวพับเบาะให้ดูนะ ด้านหลังนะครับ พับเบาะแบบแปดเรียบได้เลยนะครับ โอ้โห สบาย มีแผ่นกันขโมยด้วยนะ กันสัมภาระครับกันมองเห็นนะครับ เวลาปิดก็ไม่เห็น แล้วก็อันนี้มีติดกล้องศูนย์เบนซ์มาด้วย
ใช่ครับ
ฝาท้ายไฟฟ้า
ครบเลย
ครบๆนะครับ อันนี้ลองปิดให้ดู หล่อๆเลยครับ เดี๋ยวพาวนไปดูด้านหน้าหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวดูด้านในครับ
เอาวนๆกันไป
ไปครับไป
พี่คุณพัชรีถามว่ามีรุ่น C250 สีดำไหมคะ
เดี๋ยวมีเข้ามานะครับ C250 ครบมีอยู่นะ
มี
เดี๋ยวมีเข้ามาครับลูกค้าติดตามได้เลย
อดใจรอ
ด้านหน้าก็นี่เป็น Distronic แล้วนะตัวใหม่ๆนะครับ ดาวใหญ่เลย ครับ
คุณกันในถามว่ารถกี่มือคะ
ดาว รถมือเดียวครับ อีกมือหนึ่งขาดไปแล้วหลอกเล่นครับ รถมือเดียวครับรถมือเดียวล้อเล่น ด้านในครับด้านใน เนี่ยมาพร้อมกับ ต้องสตาร์ทจริงๆนะรุ่นนี้ไม่สตาร์ทนี่ไม่หล่อ
ภายในนี่คือไฮไลท์เลยนะครับ
ภายในนี่ต้องบอกว่าพอสตาร์ทมาเนี่ยว้าวเลยนะ ต้องบอกว่า GLA เนี่ยมันว้าวที่ภายในนะ มันเป็น ภายในแบบช่องแอร์เนี่ยเป็นแบบ turbine jet นะก็ดูล้ำๆอวกาศหน่อย มา
คันนี้มี ambient light ไหมคะ
มีครับมีไม่ไรอยู่ครับด้านใน ปรับได้เลยนะครับ64สีนะครับ โอ้โห กิ๊บๆเลยนะครับคันนี้ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย AMG นะครับ หน้าจอกลาง touch screen ได้แล้วนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแบบ Alcantara ตัด Nappa นะครับ เดินด้ายแดงนะ เพิ่มความสปอร์ต
เท่มากครับ
ปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ memory 3ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ ด้านแอร์เนี่ยเป็น ambient light อย่างที่บอกไปเนาะมันจะได้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว หน้าจอกลาง touch screen ได้เนาะตัวนี้ ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้วนะครับเสียบสาย
ชอบภายในนะ มันมีแต่งแบบลายคาร์บอน Kevlar
นี่มีคาร์บอน Kevlar ด้านข้างด้วยนะ เพิ่มความสปอร์ต แล้วก็มี ambient light เพิ่มความหรูหรา
ใช่เลยครับ
หน้าจอแบบสองจอใช่ไหมคะ
ประมาณนี้ ใช่ หน้าจอเป็น2จอ touch screen ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังบ้างดีกว่าไป ด้านหลังของ
ด้านหลังนั่งสบายไหมคะ
สบายนะครับ ต้องบอกข้างหลังนั่งสบาย แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ ISOFIX ได้ด้วยสำหรับใครที่มีลูกครับ
ใช่
ก็ ใส่ car seat ได้นะครับ เป็นแบบ ISOFIX เลย
ใส่ได้สบายๆอ่ะ ยกขึ้น
ตัวนี้เกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยนะครับ แล้วก็การเสืออยู่ด้านซ้ายสไตล์ยุโรปขับไปปิกนิกก็สบายครับ ต้องบอกว่ากริบกริบ
โอ้ขับรถเดินทางสบายครับภายในกว้างนะรุ่นนี้กว้างขึ้นกว่าตัวก่อนเยอะเลย
เดี๋ยวไปดูด้านหน้าอีกรอบครับ แล้วเดี๋ยวสรุปให้ฟังกันดีกว่า
นะครับ มาดูด้านหน้าตัวรถโดยรวมกันดีกว่า
คุณพลอยใสนะคะถามว่าขับล้อหน้าหรือหลังคะ
อันนี้เป็นเบนซินนะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะตัวนี้
อะไรนะครับตังขับล้อเล่น
ขับกับล้อหน้าแต่หมุน4ล้อนะครับ
ไปขับเครื่องล้อหน้าครับเครื่องเบนซิน
โอเค
1,300 ซีซีนะโอเค
ก็ตัวนี้ต้องบอกว่าใครที่กังวลเนี่ยว่าเครื่อง1,300ไหวหรือเปล่าต้องบอกว่าไหวแน่นอนนะครับการันตีแบบขึ้นห้วย
สบาย
ลงผาลงอะไรก็ได้หมดนะครับตัวนี้ออกต่างจังหวัดขึ้นในเมืองนอกเมืองใช้งานสบาย แล้วก็คันนี้ที่สำคัญไฮไลท์เลยประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ แล้วก็ รถไม่จุกจิกนะ ต้องบอกว่าใช้งานง่าย service ถูกอะไรก็ดีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วคันนี้มากับรถปี 23 ครับไมล์น้อยมากๆไมล์เพียง 30,000 โล รถมือเดียวด้วยนะครับ
23แสดงว่า warranty เหลือสิ
warranty ยังเหลือถึงปี
ใช่ไหม
26 นะ ต้องบอกว่า warranty ศูนย์เนี่ย3ปียาวๆ standard นะครับ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับสีดำยอดฮิตด้วย
สบายสบาย
คันนี้ต้องบอกว่าสีดำอ่ะไปไวมากนะสำหรับ GLA ขายดีมากๆเลย
มาเร็วออกเร็วนะ
คันนี้ได้กล้องหน้าหลังมาที่บอกไปด้วย คือคันนี้ ซื้อไปขับเติมมันอย่างเดียวหล่อๆเลย ไม่ต้องไป ทำอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ราคาประหยัดปลอดป้ายแดงก็ตีไปทั้งล้านหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเปิดราคาให้เลยพิเศษนะครับในไลฟ์เท่านั้น
ใช่ครับ
1,550,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับโหราคา
ใช่ครับ
แบบนี้รถมือเดียวประวัติดี
ว้าวมาก
ไม่30,000 warranty ศูนย์ยังเหลือครับโหประหยัดกว่าออกป้ายแดงแล้วเป็นล้านนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ช่วงนี้ก็ใครสนใจนะครับ ในไลฟ์กลัวไม่ทันโทรมาได้เลยครับ แล้วก็โอนจองเลยนะครับ
โทรเบอร์ไหนนะคะแจ๊ค 0929245641 นะคะทุกคน
โทรเบอร์
โทรอีกทีนะครับ 0929245641 ครับ โทรมาได้เลย สนใจคันไหนสามารถโทรปรึกษาได้หมดเลยนะครับ
ได้ครับก็ประมาณนี้เนาะวันนี้เดี๋ยวสรุปคัน C Coupe อีกรอบนึง
โอเคครับ C 200 Coupe AMG Dynamic คันนี้ปี 2021 เลขไมล์ 21,000 กิโล ราคา 1,890,000 บาท วิ่งน้อย 20,000 โลล้านแปด
คันนี้ก็ 20,000 โล คันนี้ก็ 30,000 โล โอ้โห รถปี 23 กับ 21 แล้วก็เจ้าของลำดับเดียวทั้งคู่ ต้องบอกว่าราคาเนี่ย ไม่ถึง 2 ล้าน นี่วันนี้ที่เรามาไลฟ์เนี่ยงบไม่ถึง 2 ล้านได้ขับเบนซ์แล้ว
ใช่ครับ
แต่ปีใหม่ไม่น้อยด้วย
30,000 นี่ไม่ใช่3กว่านะ 30,000คือหลัก
30,000ถ้วนๆเลยนะ ต้องบอกว่าน้อยมากๆนะ
ใช่
อยากชมรถเจอเราได้ที่ไหนคะ
ที่เบนซ์มอเตอร์มอลได้เลยนะครับผม
อยู่ตรงเกษตรนวมินทร์ตมที่ 77 นะครับ หรือสังเกตที่ข้างๆ โรงแรมสกายโดมปากซอย ประเสริฐมนุกิจ 12 นะครับผม โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ พอเท่านี้ก่อน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์คันไหนก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะ add ที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ